โอ้ย ไปจะกินข้าวแต่ละรอบ โอ้ย ใส่จิ้ม ไปกับ
สบายดี สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้สาวลาวยำทะเลเดือดจ้าพี่น้องจ้า รวมมิตรทุกอย่างเลย มีทั้งกุ้ง มีทั้งปู ปูม้าก็อาจจะเห็นอยู่ แต่ว่าขนมจีนอาจจะกลบเกลื่อนไปแล้ว สบายดีจ้าพี่น้องทุกคนเด้อจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มามื้อนี้มากินยำทะเลเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ
เอาตะเกียบให้แน่คุณพี่
อ่ะ ไม่ถูกอ่ะ
กินยำทะเลเดือด มีทั้งทะเล มีทั้งบกเด้อพี่น้อง
ลองกุ้งก่อน ลำแรก ข้าวปุ้นเด้อ ยำข้าวปุ้น มา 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 แซ่บๆ น้อง แซ่บ
เผ็ดอยู่บ่มื้อนี้
บ่ปานใด ลองมาก่อน กินไปจักหน่อยก่อน ลองใส่บ่วงเลยพี่น้อง ใส่บ่เต็มคำ ผักจอง ผักจองบ้านเฮา
มีผักกันจอง แล้วก็มีผักกาดกะหล่ำปี มีมะเขือ มีมะถั่วฝักยาว
ขมๆ หน่อยๆ กำลังดี
มีกุ้ง มีหมึก มีปู แต่จักอยู่ไสบ่จักเด้อพี่น้องเนาะ ตอนนี้ยังกินเส้นอยู่
ปลาหมึก หมึกใหญ่นี่พี่น้อง
ปูมาเนี่ยแต่สาราบ่แทะเดี๋ยวบ่มักกิน กินได้แต่บ่อยากแทะไม่ชอบ
นั่นดีกว่า
พอเราดีแล้ว
ทั้งใช้มือทั้งใช้บ่วงพี่น้องกินข้าวปุ้นเนาะยากนิดนึงนะ
ใช้มือเลยซาวเอาซาวเอาแซ่บเวอร์ ใช้มือแต่คนมือแสบ มือคนก็ใช้มือบ่ได้เด้อพี่น้อง จับพริกหลายจับน้ำหลายเลย บ่ได้นั่นเลยพี่น้องอย่า มันเจ็บมือเลยใช้ตะเกียบเอา บ่ถนัดปานใดใส่ตะเกียบ มันจับพริกมือมันแสบ
ลองมะนาวอีกรอบหนึ่ง
เอาบวงให้หน่อยอยากสดน้ำ
น้ำนัวนัว
น้ำปลาแดกนัว
มันมี
เต้าหู้ปลา อยากกินอยู่กับปูแต่บ่อยากแกะ ปลาหมึกชิ้นเบิ่มเทิม
เริ่มเผ็ดแล้ว ไปนอนนู่นลงเดี๋ยวจะกินข้าวแล้ว ปลาบักโก้เนื้อเจ้า
เสียดายลืมซื้อมะระ มะระขี้นก มะเขือครับกับ ลูกเล็ก ใช้คำใหญ่ๆ พ่อบ้าน กัดยุงไปด้วย ยุงตัวใหญ่ๆ ตัวเบิ่มเทิ่ม เขาบอกกินมะเขือ มะเขือเปราะอะ มีประโยชน์ ต้านมะเร็ง
กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดแน่ เผ็ดแล้ว เริ่มเผ็ดแล้ว <laughs> เลยบ่ได้ชวนแล้ว
กินจนบ่ได้เว้าหยังเลย มัน
คักๆ เลยพี่น้อง คักอยู่ ตำข้าวปุ้นยามแลง เผ็ดอีหลี เผ็ดอีหลี
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินจนว่าอิ่มแล้วยังเอิ้นอยู่ เผ็ดแฮง โอ้ มีทั้งผักขะจอง มีกะหล่ำปี มีมะเขือ มะเขือ ผักชีใบเลื่อยจ้ะพี่น้อง ผักชีใบเลื่อย ชาวลาวตำใส่ด้วยกันเลย ครับ <laughs> ยุงหลาย ยุงมันฉลาดจะตาย เขาจะไปช็อตมันได้ พอแล้วพี่น้องเอ้ยปิดกล้องแล้ว คลิปนี้ก็ยาวไปแล้วล่ะจ้ะ
ปิดอ่ะ
เป็ดอะไรรอยยายเฝ้า
สบาย
ฝากพี่น้องก่อนด้วยจ้ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวด้วยจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็กราบสบายดีจ้า